แฟชั่นหนึ่ง ว้าวได้ไหมคะไม่ต้องแห้งค่ะขอว้าวนะคะว้าวว้าวว้าว ใส ซ่าซ่า
ครับผมสิริชัยนิมานจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติครับเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร169ครับ
ท่าประจำครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเอครับ ก็ถูกเลือกให้เป็น หัวหน้าแก๊งแฟชั่น3ครับ มาจากบริษัทเมโทรนิกนะครับ ท่าประจำกลุ่มของเรานะครับ มีปัญหาอะไรครับ
เอาท่อนนี้หรือท่อนนี้ ไวนะ
ขอบคุณครับ เขาไม่ได้ทำท่าเขาให้พูด
อ๋อพูด
เขาพูดว่าอะไร
แฟชั่นซีซั่น3 yes yes yes
ไม่อยากขอเบิ้ลเลยนะ แล้วเดี๋ยวพี่กรุณาเตรียมให้พูดตกกันนะเว้ย เอาซะยากเชียว เออ เอา พูดยากโอเค โอเค เอามา มาก่อนมาก่อน
ผมถือไมค์ก่อนต้องใช้สองมือ 4 1 2 3
คิดให้มันยากๆไปเดี๋ยวมันจะงงนะ อะไรอะไรก็ไม่รู้อ่ะต่อไป เดี๋ยวนะ เห็นไหมแกโชว์ปุ๊บแม่งงงเลย
ไม่มันจะซ้ำกันนะครับ ก็เป็น PM สู้ๆครับ
PM อ๋อสู้ๆโอเคครับ